สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ เราจะไปเล่น Free Fire กันแล้วคนรู้จักไหม รู้จักไหม ใช่ไหม ไม่สนใจ บ้า อันนี้ยังไม่โหลดเสร็จ เฮ้ย เข้าวัดไป เร็ว บ้าแล้วเนี่ยโอ้แกบ้า โอ้มันเลยจะโหลดเสร็จสักที แซ่บแต่สองห้า อืม อืม เปิดบ้า เร็วบ้า เอาโคตรกว่า วันนี้เราจะเล่นตัวละครนี้กันนะตัวละครคลี อืม ออฟไลน์ โอเคออฟไลน์ ไม่อยากเล่นโหมด ทีมไปเลย แล้วกว่าให้เพื่อนแบก เล่น ข้า อยากไข่ตัวนี้ เฮ้ยโอ้ยโหมดเดิมนี่หว่า โคตรคิดถึง โหมดนี้เหมือนโหมดเดิมโคตรคิดถึงเลยโหมดนี้ คิดถึงมาก โอ้ในที่สุดก็มาสักทีไม่จำชื่อขนาดชื่อยังจำไม่ได้เลยโคตร เฮ้ย ผมเคยเล่นโหมดนี้เมื่อก่อนนะครับผม นั่นแหละผมเคยเล่นโหมดนี้เมื่อก่อน ซึ่งก็ เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะเออ เดี๋ยวผมจะวางกับระเบิดตรงนี้พอเพราะว่าถ้า ตัวกระโดดมาตรงนี้มันจะโดนกับระเบิดนี่ล่ะหรือว่าผิดว่าถ้าเราวางกับระเบิดตรงนี้มันจะผิดแผนไหมไม่ อ้าวทำไม ทำไม นี่ หนึ่งคิว ว้าวเจ็บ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 นะเจ็บนะเจ็บอยู่นะ เอ้า เอ้าโดนกับระเบิดตัวเองคุณตายโง่ เอาโง่ไปหนึ่งเคเลยครับ
Double kill.
อืม
Double kill.
เอาตัวสอย
Double kill.
ตัวสอยเลยอ่ะ ไม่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  ยี่ โอ้ยไม่เราต้องขัดขวาง เอ้ยมันอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นโอ้เกือบตาย เกือบได้แล้วเมื่อกี้ โดดไป โอ้จะไม่น่ากระโดดเลย โอ้ไม่แตกเลือดเหลือน้อย
Double kill.
ไม่เป็นไรพี่เลยนะกัน
Triple kill.
โอ้ย
Quadra kill.
มันขนาดนี้ มันไม่ยอมเราต้องเอาปืนเดียวบ้างแล้ว โอ้แพ้ไปหนึ่ง มา แต่ถ้าตอนนี้แพ้ก็ไม่เป็นไรฮะโอกาสอยู่แล้วก็รู้ๆกันอยู่ รู้ๆกันอยู่ว่ากะว่าผมกากเดินรู้ๆกัน พูดมากทำไมโอ้โห ผมเนี่ยจะพูดมากมายโอ้โห พูดกับมันเลยกันเนี่ย จะบอกแล้วกลัวมาสอยที่ฐานคนเราไปเออ อย่างวะ มา เฮ้ย เออ ปลอดภัยปลอดภัย ปลอดภัยปลอดภัยนะปลอดภัยปลอดภัย ปลอดภัยปลอดภัย ปลอดภัย โอ้เกือบไปแล้วดันต่อไปครับดันต่อ อ้าวยิงได้ไงอ่ะ มันยิงได้ไง เออเออ อุ้ยรีบเร็วรีบรีบ ไอ้ ดัน อู้แดงบาลีด โอ้ยิงมาไวมาก เอ๊ะจะรอดไหม มาดู นี่ ปูครับปูครับ โอ้โห อืม ว้าว หัวแตก โอ้ยิงกับระเบิดทำไมเนี่ย โอ้มันอยู่ข้างบน แล้วจะไปตรงไหนวะ จะตายแล้วจะตายแล้ว แพ้แน่ไม่เป็นไรฮะ เลย แพ้ไม่เป็นไรฮะ เราแพ้ไม่เป็นไรฮะเรากลางอยู่แล้ว ก็รู้ๆกันอยู่ ก็รู้มาเล่น <laughs> ไม่ เอาหรือไปมันมันไม่ได้รางวัลมันไม่ได้อะไรนี่หว่า ไม่แค่แพ้ <laughs>